นี่ก็จะเป็น คูยางนะครับ <coughs> เป็นน้ำเข้ามาธรรมชาติฝนเพิ่งหยุดนะครับก็ลองเอายักยางแก้คันมาตีดูครับ อุ๊ยกัดครับ กัดไม่โดนครับ ตามมาจุ๊บเฉยเลย ว้าว ตีแม่นขึ้นยอดไม้เลยแค่นั้น อุ๊ยกัดกัดอีกแล้ว อะไรวะ อุ้ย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  ดันน้ำมานี่ก็ไม่ยอมกัดครับ กัดไม่โดนปลาดูช็อตไงวะ มันก็เหมือนปลาทุกช็อต เหรอ เหรอปลาทุกช็อตอะ น้ำตื้นมากเลยครับนี่ครับ มันกวดมาแต่มันไม่กัด อือหือไม่รอดครับ อืม อ่าตื้ออยู่ไล่หมายเลยครับนี่ครับ มันอ้าวหลุดอีกแล้วปลามันค่อนข้างระแวงนะครับเพราะน้ำมันตื้นแล้วคนช็อตเยอะครับ เหยื่อที่ใช้ก็ยักยางแก้คันนะครับปลาไฟสวยเลยครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็น่าจะครึ่งโลครับ นี่ครับกับยักยางแก้คันนะครับ นี่ครับมันก็น้ำตื้นๆมองเห็นดินนะครับแต่ว่าเข้าใกล้ไม่ได้ก็เลย อาศัยตั้งกล้องไกลๆแล้วตีเข้าไปครับยังไงก็ฝากผลงานด้วยครับ ยักยางแก้คันจิ้วนะครับเอ้ยยักยางแก้คันตัวนี้มีตัวไงโดนแน่นอนสุดยอด